พระวจนะของพระเจ้าวันนี้ยอห์นบทที่15ข้อที่1ถึงข้อที่17นะครับ วันนี้พระเยซู เป็นตรัสกับสาวกของพระเยซูว่า พระเยซูทรงเป็นเถาองุ่นแท้ครับ ข้อที่5เราเป็นเถาองุ่นพวกท่านเป็นแขนง ตอนนี้พระเยซูคริสต์ก็ใช้คำอุปมา เป็นเถาองุ่นนะครับ เพื่อที่จะอธิบายว่าความสัมพันธ์ พระเยซูคริสต์กับผู้เชื่ออย่างไรนะครับ เป็นเถาองุ่นกับแขนงก็เป็นติดสนิทอยู่กัน ดังนั้นจึงมีชีวิตอยู่ร่วมกัน ถ้า เป็นเถาองุ่นกับแขนงก็แยกออกจากกัน ทั้งนั้น ก็ แขนงก็ ไม่สามารถ มีชีวิตอยู่ได้ แล้ว ก็เป็นสุดท้ายนี้ ก็เป็นตายไปแน่นอน แต่แขนงเมื่อแขนงก็ติดสนิทอยู่กับเถาองุ่นนั้น ก็แขนงก็มีชีวิต ดังนั้นก็จึงมีผลที่เกิดขึ้นได้ ดังนั้นเป็นชีวิตฝ่ายวิญญาณของ พระเยซูคริสต์ก็สืบทอดมาแก่ผู้เชื่อนะครับ ดังนั้นผู้เชื่อเป็นใคร คนที่ติดสนิทอยู่กับ พระเยซูคริสต์ และจึงเป็นสามารถก่อผล ที่มาจากชีวิตของพระเยซูคริสต์ด้วย ดังนั้นผู้เชื่อก็เป็นผู้ที่มีชีวิตใหม่ นี่เป็นลักษณะตัวตนของ เป็นผู้เชื่อนะครับ ข้อที่3นะครับ พวกท่านได้รับการชำระให้สะอาดแล้วด้วยถ้อยคำที่เรากล่าวกับท่าน แม้ว่า เรา สกปรกแต่พระเจ้าทรงทำให้ เราสะอาดครับ คือว่า เราเดิมที่เป็นคนบาปแต่พระเจ้าทรงเลือกเราให้เป็น คนชอบธรรมแล้ว ดังนั้นมีสิ่งที่ เราต้องการจดจำดีๆนะครับข้อที่4นะครับก็จงติดสนิทอยู่กับเรา พระเจ้าทรงเลือกเรา ซึ่งเป็นคนที่ไม่มีคุณสมบัติที่จะได้รับความรัก ให้เป็นคนชอบธรรม แล้ว ดังนั้น เราก็ต้องการจดจำดีๆว่า ต้องนะครับจงติดสนิทอยู่กับเราในที่นะครับจงติดสนิทอยู่กับเราก็เป็นคำสั่ง แม้ว่าพระเจ้าทรงทำให้เราติดสนิทอยู่กับพระเจ้านี่เป็นการกระทำของพระเจ้า แต่มีสิ่งที่เราต้องทำคือ เราติดสนิทอยู่กับพระเจ้านะครับ นี่เป็นการเชื่อฟังของเรานะครับ ดังนั้นข้อที่5ครับเราเป็นเถาองุ่นพวกท่านเป็นแขนงคนที่ติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทกับเราเขาคนนั้นจะเกิดผลมาก เพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้ว พวกท่านจะทำสิ่งใดได้ไม่ได้เลย เมื่อเราแยกออกจาก พระเยซูคริสต์เราไม่สามารถ ทำสิ่งใดได้นะครับ แม้ว่า เราทำความสำเร็จ แต่ถ้าเรา แยกออกจากพระเจ้านั้นเราไม่สามารถค้นพบความหมายของชีวิตเราได้ แต่ว่าเมื่อเราอยู่ในความสัมพันธ์กับพระเจ้า ถ้าอย่างนั้นเราสามารถ ค้นพบความหมายของชีวิตเราและสามารถดำเนินชีวิตที่ครบบริบูรณ์ซึ่งพระเจ้าทรงเตรียมไว้ได้ แต่ถ้าเราไม่เชื่อฟังคำตรัสของพระเจ้าและไม่ได้ติดสนิทอยู่กับพระเยซูคริสต์นั้นจะเป็นยังไงข้อที่6นะครับก็คนนั้นก็ต้องถูกตัดทิ้งเสียเหมือนแขนงแล้วก็เหี่ยวแห้งไป เป็นยังไง เป็นชีวิตของเขานั้นก็ไม่มีฤทธิ์ไม่มีกำลังดังนั้นจึงเหี่ยวแห้งไปแล้ว ถ้าอย่างนั้น เมื่อเรา ต้องการที่จะติดสนิทอยู่กับพระเยซูต้องทำอย่างไรครับข้อที่10นะครับ ท่านก็จะติดสนิทอยู่กับเราความรักของเราเหมือน เป็นอย่างที่เราประพฤติตามบัญญัติของพระบิดาและติดสนิทอยู่กับความรัก ของพระองค์ เมื่อต้องการที่จะ ติดสนิทอยู่กับความรักของพระเยซูคริสต์นั้นต้องทำยังไงนะครับเป็นประพฤติตามบัญญัติของพระบิดา ในที่นี้การประพฤติตามบัญญัตินั้น เราถือกันว่า เป็นสิ่งที่ ต้องทำ โดยการบังคับ ไม่ว่าเราไม่อยากจะทำ แต่ไม่ใช่อย่างนั้น เป็นการประพฤติตามบัญญัตินั้นเป็นวิธีที่ทำให้เราติดสนิทอยู่กับความรักของพระเจ้า เราประพฤติตามบัญญัตินั้นเพราะเรารักพระเจ้า ถ้าอย่างนั้นเราสามารถตระหนักความรักของพระเจ้ามากขึ้นด้วย ดังนั้น เมื่อเราต้องการที่จะได้รับความรักนั้น เราต้องการทำยังไงเราต้องการประพฤติตามบัญญัติในความรักของพระเจ้าด้วย ถ้าอย่างนั้นเราสามารถตระหนักความรักของพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้น มนุษย์เป็นคนที่ มีความปรารถนาที่จะได้รับความรัก จากผู้อื่น แต่เราตระหนักมากที่สุด เมื่อไร ว่า เราเมื่อเรา ตระหนักมากที่สุดว่าเราได้รับความรัก จากผู้อื่น ต่อเมื่อ เรา ประพฤติตามบัญญัติ ครับแล้วในตอนนั้นเราสามารถ ก็เป็นตระหนักได้เลยว่า พระเจ้า ทรงแสดงความรักแก่เราอย่างมากมายนะครับ ในตอนนั้นข้อที่11นะครับ เราบอกสิ่งเหล่านี้กับพวกท่านแล้วเพื่อให้ความยินดีของเราอยู่ในท่านและให้ความยินดีของท่านเต็มเปี่ยม เป็นความปิติยินดีของพระเยซูคริสต์ก็เป็นสืบทอดมาแก่ความปิติยินดี เรานะครับ ความปิติดีของพระเยซูคริสต์นะครับเป็นอยู่ในเราทั้งนั้นทำให้เรามีความปิติยินดีมากยิ่งขึ้น ดังนั้นพระเยซูคริสต์เป็นเถาองุ่นและเราเป็น แขนงนั้น ครับเป็นทำให้เรารู้ว่าผู้เชื่อเป็นผู้ที่ดำเนินชีวิต ด้วยชีวิตใหม่ ที่มาจากพระเยซูคริสต์ และเราเป็นคนที่ดำเนินชีวิตด้วยความรักของพระเจ้าด้วย ถ้าเป็นอย่างนั้น เป็นชีวิตของเราก็มีประโยชน์มากมายนะครับ ข้อที่14นะครับ ถ้าพวกท่านประพฤติตามที่เราสั่งท่านก็จะเป็นมิตรสหายของเรา ในที่นี้บอกว่าพระเยซูคริสต์เป็นครับมิตรสหายของเรา ในที่นี้พระเยซูคริสต์กับเราเป็นความสัมพันธ์เป็นมิตรสหายก็มีความหมายอะไรข้อที่15นะครับ ว่า เพราะว่าทุกสิ่งที่เราได้ยินจากพระบิดาเราสำแดงแก่พวกท่านแล้ว พระเยซูคริสต์เป็นมิตรสหายของเราแล้ว ดังนั้น จึงสำแดง ให้ สำแดงแก่เรานะครับให้รู้ว่า เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่เป็นความลับคืออะไร ถ้าอย่างนั้น เราตระหนักน้ำพระทัยของพระเจ้าคือรัก พระเจ้า รักเพื่อนบ้าน เราตระหนักสิ่งเหล่านี้มากขึ้นแล้วและเรา ประพฤติตามพระบัญญัติของพระเจ้า ดังนั้นเราสามารถเกิดผลในชีวิตของตัวเองได้ เมื่อเรา เกิดผลได้ดีในชีวิตของตัวเองนั้น สามารถตระหนักแล้วว่าพระเจ้าทรงแสดงความรักให้แก่เรามากน้อยขนาดไหน ดังนั้น เมื่อเราติดสนิทอยู่กับความรักของพระเยซูคริสต์ ความสัมพันธ์ความรักของพระเยซูคริสต์นั้น ทำให้ เราสามารถดำเนินชีวิตที่ น่าอัศจรรย์ใจได้เกิดขึ้น พระเจ้าทรงทำให้เราสามารถเกิดผล ในชีวิตของเราได้ และทำให้ดำเนินชีวิตที่สนิทอยู่กับพระเยซูคริสต์ด้วย แล้วก็ขอให้มีนะครับพิเศษที่มาจาก พระเจ้า ครับโดยการเป็นติดสนิทอยู่กับพระเยซูคริสต์ด้วยอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณที่ทรงประทานพระวจนะของพระเจ้าวันนี้ พระเยซูคริสต์เป็น เถาองุ่นและเราเป็นแขนงของพระเจ้าไว้ผลกับเราก็ติดสนิทอยู่กับพระเยซูคริสต์ในวันนี้ด้วยอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน